ส่วนฉันน่ะไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้นเอง เพราะว่าฉันรักนาย รักนายมากๆ ฉันกับน้อง เราเลยแบ่งปันความทรงจำเกี่ยวกับนายทั้งหมดให้กันและกันได้ เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขที่สุด แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะ สำหรับเรื่องนี้มันสำคัญมากๆ จะมีแค่ฉันกับนายรู้กันสองคนเท่านั้น น้องสาวฉันจะต้องไม่รู้ และจะไม่มีใครรู้เรื่องความรู้สึกนี้ มีแค่ฉันกับนาย มีแค่เราเท่านั้นที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ตลอดไป มีแค่ฉันกับนาย เธอนะ ขอร้องล่ะ เพราะฉันไม่เคยอยากแกล้งเป็นคนเดียวกับน้องเลย แต่ฉันก็ยอมสละตัวตนของตัวเองมาตลอด แต่มันก็บานปลาย มันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเองก็ผิดที่ยอมแต่แรก ฉันไม่โทษน้องหรอก ไม่โทษเธอเลยจริงๆ ฉันเข้าใจทุกอย่าง แต่ว่าฉันแค่อยากมีความทรงจำที่เป็นของตัวเองบ้าง ความทรงจำที่มีค่ากับนายบ้าง แต่ก็ช่างเถอะ ฉันแค่บ่นไปงั้นแหละ ได้ระบายบ้างก็รู้สึกดีนะ ขอโทษนะ ขอโทษ ฉันไม่เคยรู้เลย ฉันมันโง่ ฉันมันโง่จริงๆ ถิงถิง เธอทำอะไรอะ ดึกขนาดนี้แล้ว เธอจะไปไหน ถิง ถิง บอส คือ มินหุย ไว้จะกลับมาอธิบายให้ฟังทีหลัง ฉันต้องรีบไปหาน้องก่อน น้องรักของพี่ ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวก่อนฟังพี่ก่อนนะ ถิงถิง ลงบันได เมื่อกี้มีผู้หญิงผมสั้นวิ่งออกไปไหมครับ หา ก็เธอไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ คนละคนกันครับ สรุปเห็นอีกคนไหมครับ วิ่งออกไปทางประตูนั่นแล้วค่ะ ถิงถิง รีบตามไปสิ อืม ถิงถิง ถิงถิง น้องถิง น้องถิง เธอเพิ่งวิ่งออกมา ไม่น่าจะไปได้ไกลนะ หรือเธอเรียกรถออกไปแล้ว ต้องโทรหา รีบรับสิ ฮัลโหล รับแล้วเหรอ ฮัลโหล ถิงถิงเธอ โทรผิดแล้ว ใช่คิวคิวโทรสิ เออ ตัดสายเลยเหรอ เดี๋ยวฉันโทรเอง โห กล้าตัดสายฉันด้วยเหรอ กล้าดีมาก ทำไงดีล่ะ เธอจะไปที่ไหนได้บ้าง เธอก็เพิ่งเคยมาเที่ยวเซี่ยเมิ่นเมื่อตอนปิดเทอมฤดูร้อนเอง งั้นรีบไปเถอะ ไปไหน ที่ที่เคยไปไง น้องชาย โชคดีจริงๆ อยากหาที่สนุกใช่ไหมล่ะ <laughs> เราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ฉันคิดแป๊บว่าจะไปที่ไหนได้ นี่ น้องชาย แถวนี้ก็มีโรงแรมเยอะแยะนะ บางโรงแรมมีแพ็กเกจเหมาด้วยนะ ไม่งั้นให้ฉันช่วยเลือกให้สักที่ไหมล่ะ รับรองว่าพวกนายจะจำไม่มีวันลืมเลย นี่ลุง ลุงพูดบ้าอะไรเนี่ย พวกเรากำลังตามหาคนอยู่ต่างหากครับ และพวกนายไม่รู้เหรอว่าฉันหมายถึงอะไร นั่งอยู่ตั้งนานแล้ว จะไปไหนก็ไม่บอกสักที สรุปจะไปหรือไม่ไป คนต้องทำมาหากินนะเว้ย เดี๋ยวก็หมดเวลาเอารถไปส่งอีก ขอโทษครับ ขอโทษ งั้นไป แหลมกูล่างแล้วกันครับ บอส มินห้วย พวกเธอ น้องชาย นายแน่ใจนะ เมื่อคืนนี้จะไม่ไปโรงแรม ฉันเลือกคนบอกนะ ถ้าไม่น่ารัก ฉันไม่บอกนะ ว่าที่นั่นน่ะมันสนุกแค่ไหน นายพาสาวมาตั้งสองคน ไปลองหน่อยไหมล่ะ รับรองว่าไปแล้วติดใจต้องอยากไปอีกแน่ ลุงขับรถไปเถอะครับ พวกเรากำลังรีบ ฉันก็ขับอยู่นี่ไง น้องชาย พวกนายลองคิดดู ฉันไม่เก็บเงินเพิ่มหรอก มีแต่ความหวังดีล้วนๆ นี่ลุง ขับรถไปเถอะน่า ถ้ายังไม่เลิกพูด เดี๋ยวฉันจะอัดเสียงลุงไว้ และเอาไปแชร์ลงบนโซเชียลให้ทุกคนรู้ไปเลยดีไหม ยังไม่พอเด็กก็ติดแฮชแท็กว่าคนขับแท็กซี่บ้ากามให้ด้วย ยายายาสาวน้อยไม่พูดแล้วจ้ะไม่พูดแล้วจ้ะฉันจะหุบปากและขับตอบแบบเงียบๆเลยนะ แยกกันออกไปตามหาเถอะ งั้นฉันจะไปหาด้านบน งั้นพวกเรา ถิง เอ่อ ถิง ไปหาน้องสาวก่อนเถอะนะ และพวกเราจะเล่าให้เธอฟังหมดทุกอย่างเลย ฉันจะลองไปหาที่ชายหาดดูนะ อืม ความทรงจำค่อยๆเข้ามาในสมองฉันทีละอย่าง ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้ตัวช้าไป ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันมันโง่ ฉันมันโง่ โง่มากจริงๆ ทำไมเพิ่งจะมารู้เอาป่านนี้ ฉันคิดมาตลอด ว่าพวกเธอคือคนที่ฉันรัก ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นเลย ฉันแค่ไม่กล้าเผชิญความจริงต่างหาก ถ้าพวกเธอเป็นแฝด แต่พวกเธอก็คือคนละคน ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าจะรับมือกับพวกเธอยังไงกับเรื่องนี้ ทิ้งทิ้ง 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 ฉันรักเธอและจริงใจมาตลอด แต่ตั้งแต่ที่มีคำว่าพวกเธอเพิ่มขึ้นมา ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมปากมันถึงได้หนัก บอกรักออกไปไม่ได้อีกเลย หมูน้อย ฉันรักนาย นายรักฉันไหม รักฉันจริงไหม รักสิ รักจริงๆนะ รักมาตั้งนานแล้ว ถ้าหากวันหนึ่ง นายพบว่าคนที่นายรักไม่ใช่ฉันล่ะ แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็ยังจะรักนายนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ นายจะทำยังไง เธอพูดเรื่องอะไร จะเป็นไปได้ยังไง ทำไมล่ะ ฉันดูเหมือนเป็นคนหลายใจเหรอ นายมันก็แค่หมูน้อยซื่อบื้อ แบ้ พี่ครับ พวกเรากำลังถ่ายรูป ช่วยหลบหน่อยสิ อ๋อครับ ขอโทษครับ นายมันไอ้หน้าโง่ ฉันมันซื่อบื้อ ทิ้งทิ้ง ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว กลับไม่เคยรู้อะไรเลย โอ๊ย ทิ้งทิ้ง ว้าย